ปัดแรงนะเนี่ย
เออต้องชัวร์นะ
อืม
รับตัวไหนอะ
เออ
รับตัวไหนอะ
อืมอืม
โอ้
อะตัวไหนอะ
ถ้าไม่มีท่ากูหน้าผมไปแล้ว
เออ
เนี่ยนะก็หลอกเขาเตะคนไทยก็ได้
อ่ะอืม
เนี่ย ตั้งจะกดข่าวตรงไหนได้อะเขาไม่ฝึกมา
ใช่
มันหลอกก็คุณเข้ามาหาเขาหนีนะ
อ๋อถ้ากรณีเขาหนีมันก็จะต้องลำบากไง
เนี่ย เข้าเนี่ยมันเข้าหมดอะโดนหมดเห็นไหมเพราะว่าจังหวะมันเขาไม่ให้มันเข้าอย่างเงี้ยดูจังหวะหลอกมันใช้กับพับตี
คน
อืม
พัง
คนชักศึกเข้าเมืองเลยไหม
จะกดตรงไหนอะจะกดตรงไหนด่า
อืม คือหลอกให้เขาตามไง
นะจะกดตรงไหนมันกดไม่ได้พัดแย่
ใช่ครับพันด้วย
ถ้ากรณีเจอหลอกนี้ต้องทำยังไงครับครู
ถีบ ขึ้น
โอ้
ขึ้น
โห
ถ้าหลอกถ้าเจอหลอกนี้เราต้องทำยังไง
ก็ต้องก็ต้องเข้ารับให้แน่นไงฝึกให้แน่นไง
ฝึกรักให้แน่น
อ่าถ้าใครหลอกอะเขาก็ต้องกันเขาถีบมันก็ต้องกันเห็นให้ฐานชัวร์นะขึ้นกันนะอะ
อืม
ต้องเป็นเชิงแล้วเนี่ย
อ๋อเกี่ยว
นะก็มีทั้งหลบหลีกเห็นไหมก็ขึ้นหาขึ้นขึ้นขึ้นนะ
อืม
นะ
อืม
เชิงเชิง
อืม
เข้าก็เข้าเลยเนี่ย
เข้าไม่ได้ออกแล้วนะ
ใช่
ถ้าเข้าไม่ได้ออกแล้ว
เข้าอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเขาจะหลอกไม่ได้ตรงเนี้ยเห็นไหมได้เลย
อืม
เข้าจมไปเลยจะกดทำไม
อืม อืมอืมเข้าจมอืมเข้าถึงเลยเข้าแล้วไม่ปล่อยเลยไง
เอา ชุดไปเลยไวมาก เป็นชุดไงจะเข้าอย่างๆมันถ้าเชิงไปมันเข้าไม่ได้
เข้าแล้วไม่ปล่อยเลยอืม
คุณหลอกหลอยไปกดขาได้ไง
ไม่ได้
ไม่ใช่อยู่อย่างเงี้ยเตะมันนี่พื้นฐานเบสิก
มวยไทยอันนี้
ไอ้ที่มันหลอกนี่เท่าไหร่วะไม่หลอกลึกไม่เขาจะต้องชัวร์
ปัดปัดแรงนะเนี่ย
ต้องชัวร์นะต้องเข้าจริง
อืม
คุณรับเข้าไปเนี่ย
อืม
ดีนะที่คอร์สสลับแข้งไว้
อ่าเตะได้ไปเลยเนี่ย
อืม
ต้องกัดชัวร์ต้องชัวร์ในการกันไงไหม
อืม ครับ
ตีต้องชัวร์
อืมจับแล้วอืม
นะ
อืม
ต้องการให้เสร็จไง
โหอย่างนี้หักผมว่าถ้าอย่างนี้หัก
ไป
เตะพับในง้างเตะพับใน
คืออย่ากลัว
ง้างเตะพับในอย่างเงี้ย
เมื่อกี้รูปที่ครูเอ่อทีมออกไปนี่คือเหมือนครูจะใช้เน็ตเลยป่ะครับเมื่อกี้
เน็ต
เมื่อกี้เห็นฝ่าเท้าครูเป็นอย่างนี้แบบนี้เลยครับ
ไม่เชิง แค่ดัก
ใช่ครับ
ไม่ถึงเน็ต
ไม่ถึงถึงเน็ตครับลบสอง
แต่ไม่ใช่คืองี้ลึก
ครับ
ใช่
แต่แค่ดักเฉย
เห็น จิ้มไงถ้าเหน็บคือจิ้มเข้าไป
ใช่ใช่ก็เห็น
คือไม่เจ็บมากทั้งนี้เจ็บ
แต่เห็นทรงเท้าครูแล้ว
ผมใช้ตรงนี้อยู่
เห็น
ถ้าจริงก็เหน็บกว่านี้
เห็นทรงเท้าครูแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเหน็บเลยอ่ะผม
ลึก ไม่เหน็บแต่จะขึ้น
ครูยั้งไว้ใช่ไหม
ใช่คุยให้ให้จนของแข็ง
ครับ
ครั้งนี้จะแข็งส้น
อู้ใช่อ๋อ
คุณเหน็บธรรมดาตัวธรรมดา
อ๋อผม
ตรงนะเอาตรงเหน็บอะไม่เจ็บมาก
ครับ